สวัสดีครับสวัสดี
นี่ล่ะยาก
เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับวันนี้ครับ วันนี้ พามาอยู่ที่ บ้านแม่น้องเบลนะครับ อ่าแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเสียงจริงวันต่อไป ว่าเพื่อนฝันนี่ว่าแต่รับตาลงฝันโลด ว่าแต่ฝันนี่ถือโลดเลขก็ได้ เออถือจนคุ้ยเตรียมควักคอยกระเงือดไหล เออมื้อนี้ก็ถือว่าได้มา สัมผัสกับบรรยากาศเฮียนซ่านบ้านซองโอ้ลมเย็นดีเฮียนเพิ่นก็ได้ต้นไม้กับบักหลาย อ่าแต่ว่านี่ประเด็นก็บ่ได้ว่าหรือว่าบ่ว่าสิฮ้อนสิหนาวดอกประเด็น ประเด็นที่มาเอาเลขจังๆคักๆงวดนี้ก็ได้เนาะ เป็นจังไดก็ถือมาจังหวัดแล้วก็เว้าเพิ่นเลขน่ะมันเป็นจังไดเป็นเลขฝันบ่หรือเลขจังไดครับใหญ่ครับ
บ่เลขฝันนี่อยู่นี่
หื
<laughs>
เลขจังไดก็ลองเว้าสู่ฟังเบิ่งดูเป็นหยังคือถือกนำถือกนี่แต่เลข
เฮ้ยจัก
ฮะ
มัน ฮะ
อืม
เลขจังไดก็ลองเว้าสู่ฟัง
ฮอดจื้อฮอดบ่ได้ฝันน่ะ
แน่
<laughs>
เอาเลขใส่มาใส่มาถือกจังนะเอา
เอาเลข โอ้ย
เรียกมาก
เลขมาก
เลขมาก นี่เขาเอิ้นว่าจิตสัมผัส แม่น้องเบลจิตสัมผัสตัวนี้จังสิคันเกิดว่าตัวใดสิออกออกรถ
งวด
อืม
บุ
มักออก้โลด
ยคือคักแถวเว้ามากก็ได้
มักออกโลดจังซี่บ่
เออ แม่น้องเบลจิตสัมผัสนะครับพ่อพี่น้องครับ
ก็อีเลียนตัวหมู่เพิ่น ซื้อน้ำกันอยู่หมู่เพิ่นก็ <laughs> เจ้าของกัน ว่าหันแกมันถือทั้งหลังทั้งบนนี่
พูดน่ะ
นั่นเห็นบ่
นั่นเห็นว่าจังแล้วบานนี้
ดีตัว ไปซื้อแปดสามสามแปดกับสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
แม่
ออกสามสอง
เกียบมันได้ทั้งบนทั้งล่างอีกงวดวังหนึ่งก็ได้เกียบมันได้ควายอีกตัวหนึ่งอีกบุ้ยมาคักมาโพดมาโพดแต่เอาของซี่นะเด้อซ้ำข่อยนะเด้องวดสีมานี่
ก็จังสั้นแหละเนาะ งวดนี้แห้งเสียวคัก
อืม
งวดนี้แห้งเสียวคัก
งวดสิ งวดสิมาแฮงจังมันบ่
งวดสีมานี่ได้ไปตัวเลข
เอาบาดนี้
ได้มาสามหนึ่งดิน้อง
นะ
สามหนึ่งดิ
สามหนึ่ง งวดนี้นะ งวดนี้ได้เลขสามหนึ่ง
สามหนึ่งกับสามเจ็ด
ห้วยมาสร้างมาเถอะ
แล้ว
มันกะสิบ่หนีไปใส่บางงวดวันที่แล้วก็ซื้อสามหนึ่งงวดนี้ก็ซื้อสามหนึ่งหรือตามจวนมันออก
บ่ซื้อไว้ซื้อไว้อีกตามความฝันของเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้โอ้ยบ่สามารถสิเปิดเผยความฝันได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเอาจังซี่เฮาก็บ่สอเพิ่นดอกว่าแต่ได้ตัวเลข เอ่อเพิ่นสิฝันไว้จังได๋ก็อย่าบางที่ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่าการมาแก้ความฝันสู่หมู่ฟังนี่มันเป็นเคล็ด คันแก้ความฝันแล้วมันบ่ถูกจังซี่หลายท่านหลายคนเพิ่นก็ก็ถือเป็นเคล็ดเนาะใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นก็บ่ต้องเอาความฝันเฮามาเอาแต่ตัวแต่ตัวเลข เป็นหยังก็คือมักเลขตัวตัวที่ซื้องวดที่แล้วซั่นสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อืมเป็นหยังคือคิดมักเลขตัวเก่า
บัดนี้ซื้อสามหนึ่งเดี๋ยวมัน ว่างหันมันบ่ออกมานี่แยกก็ได้สิซื้ออีกบัดนี้
ครับผม
เพราะว่ามัก
สิตามจนมันออก
ตาม มันต้องออก
งวดนี้นี่สิลงทุนเลขจักหาง
ก็ว่าเสียวเท่านี้ล่ะสามหนึ่งหนึ่งสามสามเจ็ดเจ็ดสาม
โอ้แต่แต่ว่าโดยส่วนมากนี่ได้ยินไทบ้านเขาเจ้าว่าซื้อเลขนี่บ่เกินสามหางถือรถ อ่ะ
พวกมันทายไปแล้ว
บ่ซื้อเลขหลายหางบ่ลำไรวันเถอะ
บ่ลำไร
บ่ลำไรคันซื้อก็คือซื้อสองสามหางถูกเลย นั่นเด้ คนที่ดวงดี
บ่ไปงมงายนะบ่ บ่อันนี้นะอันนี้ซื้อโลดอันซื้อแล้วก็แล้วไปจั่งซี้นะ
โอ้ แค่คิดก็ถูกเด้อพ่อพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าคนจิตสัมผัสเนาะเอาง่ายๆว่าช่วงดวงดีนี่เฮ็ดหยังก็ดีไปเบิดเด้
แม่นครับ
เออเปลี่ยนสั้น อ่าแต่ว่าบัดนี้งวดนี้เฮาก็มาตามต่อในส่วนแม่น้องเบลที่จริงเพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์ดอกครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าบัดนี้บังเอิญมา อ่าบัดมาเห็นหน้าเห็นตาแล้วเพิ่นแม่นคนฮู้จักบัดนี้เออโอ้บัดใดแท้แม่นบ่แม่นผู้ใดตัวนี้แม่นเอื้อยรัดนี่ตัวนี้ว่าซั่นดอกว่าเออปารัดปารัด อ่ามีศักดิ์เป็นอ่าญาติ ผู้พี่วันต่อก็ได้ได้เอิ้นเพิ่นป้ารัด อ่าเพิ่นก็บอกว่าเอาอีหลีบอกว่าซั่นเอาอีหลีก็เอาอีหลีตัวว่าซั่นเพิ่นก็เลยบอกตัวเลขครับพ่อพี่น้องเด้ออันนี้ความฝันบ่เป็นหยังคันเพิ่นบ่บอกก็เฮาก็เอาแต่ตัวเลขเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เออนั่นเห็นบ่พระเจ้าบอกว่าเออว่าซั่น เอฟ ซี ก็ได้คือดีแต่ เอฟ ซี ก็ได้
<laughs>
อืม
เอาเท่านี้ล่ะมี
เนาะ
สามหนึ่งสามเจ็ดนี่ล่ะ
มีสามหนึ่งกับสามเจ็ด ระหว่างสามหนึ่งกับสามเจ็ดมักตัวใดหลายปะนี่ลองเว้าสู่ฟังนะ
มักตัวสามหนึ่งหลายกว่า
มักสามหนึ่งหลายกว่าวงกลมลงไปเลยเฮา ได้ลงทุนไว้ไปบัดนี้ใหญ่
มันก็ ซื้ออันนั้นลอตเตอรี่ใบหนึ่ง <laughs>
โอ้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง ซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่ลอตเตอรี่
ซื้อตั้งแต่มื้อ ไปเผาตู้หื้มบ่นั่นน้ำแทง วันที่ใด
โอ้ตั้งแต่เมื่อเผาตู้หึ่มมาโดนน้ำแทงซื้อสามหนึ่งหรือหนึ่งสาม
ซื้อสามหนึ่ง
สามหนึ่ง หลังจากคันมาตู้เฮ็ดบุญหาตู้หึ่มมีอย่างเรียบร้อยแล้วซื้อลอตเตอรี่กลับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนี่ มาฝันเป็นตะเขาเข้าโค้งจักหน่อยบ่
แต่ว่าก็เป็นตะเป็นตะเข้าอยู่
บ่
เพราะว่าฝันเห็นว่ายายนวลน่ะ เอาเห็ดละโงกมาหลายหลายว่าซั่นสิถูก้เลขบ่น้อ
โอ นั่น
เป็นในใจ
นั่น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 
เพิ่นเอาเห็ดละโงกมาให้ติครับ โอ
เออ้
ได้แกงกินไปบัดนี้
ก็บ่ได้แกงแต่ว่าหันคันได้น่ะมันคือสิได้จั่งซี้นะ
โอ้
โอ้เพิ่นยังบ่ได้แกงนี่
บ่ทันได้แกงแต่ว่าคือได้มาแล้วได้มาแล้ว
คนมีโชคเออเพิ่นได้เห็ดละโงกมาแล้วยังบ่ทันได้แกงเพิ่นว่ายังขาดผักติ้วอยู่ว่าซั่น
ครับ ครับ บ่
ในฝันน่ะ
เมื่ออยู่ข้างหลังบ้านผมมีผักติ้วหลายอยู่เด้
เออ บ่เออ ยังบ่ได้แกงเอ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาเนาะก็เอา
นี่ล่ะ อืม
ครับ
ไปเป็นแนวทางกันมักกันชอบก็จัดไปกันบ่มักก็ผ่านไปเนาะ
ครับ
เอออ่าทางช่องนี่เฮาได้ยินบ่เสียว่าผู้ใดถือเลขเด้งๆอยากสัมภาษณ์แต่นี้อยากเอาตัวเลขมาฝากต้อนพ่อพี่น้อง
โอ้ก็ยังสั้นล่ะเนาะ
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เออ คนมีโชคจนนอนบ่หลับได้ยินข่าวว่าปลัดถือเลขอยากมาสัมภาษณ์แห้งคนมีโชคก็ได้
โอ้ยบ่ธรรมดาดิสามสี่งวดติดนี่ถือว่าบ่ธรรมดาดิครับ
อืม ถือเลขสามสี่งวดติดนี่มันบ่แม่นธรรมดา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หล่นเดี๋ยวนี้ล้ม
อืม
เออ
อืมเอาเอาเบิ่งซะก่อนเด้อพ่อพี่น้องครับนี่ก็ได้เอา
เนี่ยสาวน้อยมันสิล้ม
อืม เอาบ่เป็นหยังดอกมันบ่ล่มดอกเอาอันนี้ก็สิงามลงจักหน่อยให้ให้เบิ่งจักหน่อยในส่วนตัวเลขก็ได้อ่าสวัสดีครับเจ็ดสิบหกคนที่เข้ามาชมไลฟ์สดทางเพจบุญพาโชคเด้อครับ นี่ก็ได้ อ่าคุณแม่ตูนะครับ คุณแม่ตูโสภาเลิศบอกว่าแชร์แชร์มาสั่นขอบคุณมากเลยครับเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับหนึ่งแชร์ครับพ่อพี่น้องแล้วก็อีกอ่าคุณ ฟ้าอย่างนี้ฟ้าแรน นะครับ อ่าบอกว่าชอบทุกคนเลยทีมงานนี้โดยเฉพาะคนมีโชคชอบมากว่าสั่น <laughs> อ่ะเราหัวน้องมันกันไปครับพ่อพี่น้องเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่า
เลขงามอยู่ดีเนาะครับเลขงามอยู่
โอ้งาม งวดงวดนี้กับงวดก่อนที่มันผ่านมาระหว่างงวดที่ผ่านมากับงวดนี้งวดใดมั่นใจสุด ใหญ่เป็นใด
มันมัน งวดนี้ล่ะ
งวดนี้
ขึ้นมักแห้งกันบ่ครับ
มักแห้ง
งวดนี้มักแห้งเป็นพิเศษเด้ อ่า ไม่เจ้าอย่าเว้าให้ความหวังข่อยคักเลยเด้อข่อยแห้ง
เอา
นั่นคักอยู่ดิข่อยเตือนคักแต่ดิคนมีเชือกจนบ่ได้นอนเนาะคิดน้ำเงินมาเสียคักเนี่ยแต่ว่าฉันงวดเบิ่งหนึ่ง อ่า อย่าให้ความหวังคนมีโชคคักหลาย
เอาว่างั้นเขาว่า มิแต่ผีบ้านะว่าซั่น
ซื้อเลขตัวเก่า
ซื้อเลขตัวเก่าว่าซั่น
ซื้อเลขแต่เก่า
วาย
<laughs> ก็ได้ว่าให้ผีบ้าถือโลด
อืม
อันนี้เวลาถือ
ก็ได้ว่า
อืม
ซะติ
น่ะคุยบ้าถือเลขอีหลีบัด อ่า
ขอให้ถือเข้าไปเขาสิผู้ใดสิว่าบ้าก็สร้างเถอะ
อ่า อ่า
ครับ
ว่าเพื่อนเลขเนี่ยตั้งแต่ผู้ยืนหมุนอยู่นั่นหกคนก็ยังบ่รู้ดีว่ามันสิออกตัวใดเออ
บ่รู้เด้ว่ามันสิออกตัวใด
ทีมลงไปแล้วหมุนอยู่กกเลกกเลกกกเลกอยู่
ครับ
เนาะ
ตกบักลักออกมาค่อยมาเปิดเบิ่งเนาะ
เออค่อยเอามาเปิดเบิ่งมันบ่รู้ดีว่าเลขสิออกตัวเก่าตัวใหม่เนาะ
ครับแมนอยู่แมนอยู่
เพราะฉะนั้นนี่บ่มีทฤษฎีใดหรือว่าบ่มีสูตรคำนวณใดสิมาอ้างอิงว่าเลขต้องออกตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้
ครับ
แม่นบ่
ครับ แล้วครับ บ่มี ผู้ใดสิกำหนดว่าเลขเนี่ย ต้องบ่ออกตัวเก่าต้องออกตัวใหม่เท่านั้น
ครับผม
ครับกำหนดบ่ได้
นั่นเห็นว่ามันเป็นจังซั่น
ก็จังซั่นแหละเนาะ อัน เป็นบ้าบ่กูซื้อเลขตัวเก่าแปดสามสามแปดให้กูเป็นโลดสูซั่นดอก
อืม
รู้อย่าเป็น
จะเมื่อดีใจหุ่มๆ
เจ้ามือดีใจตัว
จังไรกะจังไรกินเปล่าสิว่าดิเนาะเออเลขตัวนี้ก็กูกินเปล่าดีใจหุ่มๆ
บาดนี้ บาดนี้
ครับ
เจ้ามือเขาน่ะ บาดย่ามไปมาหัวว่าซั่น
อ่าว่าถือเลขตัวเก่าอืม
ว่ามันเจ้าเป็นบ้าสองคนมาซั่น
อืมนั่น
สองคนกับเมียบักดุลมาซั่นเป็นบ้า
เอาบาดนี้ให้รวยบ่เลิกถามนั่นแหน่เอาเป็นจังไดคือได้ซื้อเลขตัวเก่าบาดนี้
ครับผม อ่า
เอา
ฝันบ่ฮือได้มาจังใดซั่น
อ
บ่
เด้
ืม
ใหญ่ อันมันออกแปดสามแล้ว บัดนี้มันสิออกสามแปดมันก็ได้ไปซื้อ
อืม
คิดว่าบ่ฮือฝัน
ไข่ดาว โอ้ เจ็ดเลย
ก็ได้ไปซื้อสามแปดแปดสามไว้
อ๋อ
คุณดวงกมล
มันบ่ออกตัวนึงก็ออกตัวนึงแม่หันว่าซั่น
อ่า โอ้เปลี่ยนจังซั่น
โอ้คนสิมีโชคคิดว่าจั่งซั้นก็ออกตัวนี้เนาะ
มันก็ได้ออกอีหลีว่ามันออกสามแปดมันออกแปดสาม
โอ้เนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ขอขอเบรกสักก่อนโอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับคุณดวงกมลนะครับรินกระโทกนะครับส่งดาวให้ทางอ่า บุญพาโชคเจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากเลยครับผมอ่า
เอาก็ดีเลยได้ดาวไหม
นะได้ดาวดีตัว
คนไม่โชคอิจฉาหรือบ่านี้ได้ดาว
อ่า ว่าแต่อย่าส่งไอ้นั่นมาเด้อครับเด้อส่งได้แต่ดาวเด้อห้ามส่งดวงตะเวนมาเด้อฮ้อนแห้งบ่ไหว
เอ็ด ดาวสิ้นโด
ดวงตะเวนนี่ห้ามส่งโดยเด็ดขาด
แต่เขาจะส่งดาวสิ้นโดมา
ช่วงอาทิตย์ที่
เออจะแม่นเพิ่นใจดีครับจ้ะเออว่าแต่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นละส่งดาวให้โลดเป็นกำลังใจให้กัน
เจ็ดสิบห้าดวงทุกรอบใช่ไหม
เจ็ดสิบห้าดวงครับคุณดวงกมลรอบนี้นะครับ เอาบานี้ก็ถือว่าชัดเจนในส่วนนี้เนาะ หลังจากออกจากเอี้ยไปนี่ผมสิไปเขียน อ่าเขียนชื่อนามสกุลใส่แผ่นทองหยอดพญานาคให้เพิ่นอยู่ทั้งปูธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง บานี้ ทั้งส่วนของสร้างปั้นพญานาคบอกว่าแห้งฝันคักหลังจากตองวดเพิ่นได้เลขเลยดิเพิ่นปูมาฝันให้ตองวดงวดวันนึงเพิ่นถือแปดสามตัวเดียวโคหลงเอาปูมาบอก
ครับ อื มสร้างปั้นพญานาคเนี่ยนะ
สร้างปั้นพญานาคนี่แล้ว
ครับ
หลังออกจากนี่แล้วเขากินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็สิเดินทางไปพุ่น
ครับ
ครับผม
อยู่บ้านใดล่ะ
เพิ่นอยู่หนองหานอยู่บ้านหนองตะไก้
โอ้มัน
บ้านน้องน้อง
เอ่อ
ตะไกล
ตะไก้บ่
อ่าอยู่วัดป่า
น้องตะไก้บ่แม่นน้องตะไคร่เนาะน้องตะไก้เนาะ
หนองตะไก้หนองตาไก้ไอ้
ใช่
อืม
ต้นเนาะต้นตะไก้นะ
อ๋อ
มันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งในบ้าน
ครับ
อ่า ต้นตะไก้เนี่ย
ครับ
เออ นั่นเป็นจังซั่น
โอ้ต้อง เป็นรุ่นน่ะตัวบ้านนี่ว่าช่างปั้นพญานาคปูมาหาว่าจังไหน
เอ้าเพิ่นสิรุ่นว่าจังได๋บ่ธรรมดาเพิ่นได้ต่อกันมานี่นี่นี่งวดที่สามเลยดิ
ครับ ตั้งแต่มาเริ่มมาปั้นพญานาคได้แล้ว
ปั้นพญานาคแต่ว่าเฮากับบ่หัวซ่าเนาะกับไปหัวซ่าเลขปู่ดิ
ได้โลด แมน
เฮาบ่ได้หัวซ่าเพิ่น
ครับ
ว่าเลขออกมาปู่เพิ่นบอกว่านั่นสร้างปั้นพญานาคได้อีกแล้วเพิ่นว่า
อื
บัดไปถามเพิ่นว่าเมื่อสุดท้ายเพิ่นมาย้ำมาเปลี่ยนตัวเลขมาอีหยังจังซี่นะเฮาก็เลยพลาดโอกาสนั้นไป
ม ครับ
อ่านะโอ้ปวดแขนบ่ใหญ่ กัดปวดกะว่างซะก่อนเด้อใหญ่เด้อกะว่างซะก่อน
เสรีครับ
คอยกันอืมตกลงมาสัมภาษณ์ไผ
เอา
ชอบ
กันแน่ว่าซั่น
แอดมินครับ
อ้าว อ่าลืมอ่านคอมเมนต์ให้เด้อพ่อพี่น้องครับลืมอ่านคอมเมนต์ให้
เอาเล เลขกับสองตัวเนาะของ อ่าแม่น้องเบลครับ
เลขสองตัวเท่านี้บ่เอาหลายตัวหรอกมันออกสองตัวเท่านี้ล่ะเลขล่างเลขบน
สองหางแตก
ตัวไหนบนตัวไหนล่างก็ว่ากัน
โอ้ยสองหางหนึงกับซื้อรถ
แต่ว่ามั่นใจตัวไหนว่าเป็นบนเป็นล่างเขามีความมั่นใจที่ได้เพิ่นยังค่อยซื้อถือสูงวด
บ่มั่นใจบนล่างมั่นใจสามหนึ่งบ่
ครับมันใจสามหนึ่งก็ว่ากับบ่ฮู้ว่าสิเป็นบนเป็นล่าง
ครับผม
จักสิเป็นบนเป็นล่าง
ดอกเนาะ
ครับผม
ว่า
บ่ฮู้
แต่ว่าตัวที่มั่นใจก็คือสามหนึ่ง
อ้าว มันเป็นบนเป็นล่างยามันเถอะ
บอก
ครับ
ว่าแต่ให้มันออกมาตัวนี้เพราะว่าเลขมันบ่หลายตัวแม่นบ่ถือข่อยก็บ่เสียใจงวดนี้
ก่อนตัวเนาะ
ครับ
ถือว่าใหญ่ให้สัมภาษณ์นี่ข่อยก็ดีใจแล้วดิเพราะว่าไทบ้านว่าเราสิให้สัมภาษณ์บ่ล่ะเราบ่ให้สัมภาษณ์ง่ายๆดิว่าซั่น
ครับ
ว่าเราสิให้ว่าซั่นว่าสิว่าหยังว่าว่าซั่นดอกว่าสวัสดีครับว่าซั่นดอก
ว่า ว่าสิให้
อ่า <laughs> ว่านมันอีหยังเนาะโอ้ยบ่ได้แต่ว่านมันแพงตัวเลขบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
แพงเมีย
ย่านย่านผัว เออ เออเอาอันนี้ก็เว้าหยอกเล่าสิดอกเว้าหัวโน้มอนจัดไปเอาจะได้ก็สรุปตัวเลขให้เพื่อนฟังในวันนี้เนาะ
ครับ ครับ
เอาถืออีกจักรอบเนี่ยใหญ่นะสรุปตัวเลขให้เพื่อนฟังในเพราะว่าเวลาก็กินไปสิบสองนาทีกว่าละ
ครับ
อืม
เอาแนวทางของแม่น้องเบลเนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่น้องเบลถูกมาแล้วสามงวดติด
ครับผม
เดี๋ยวงวดแรก
สามจังไหนสี่
สี่สี่บ่
สี่งวดติดแล้ว
โอ้
อืมว่าสั่นกล้วยสีเตรียมควักเพิ่นติ
เต็มคอกบ่
อืม
เก้าสี่ก็ถือกอ่า
สี่สอง
สี่สองก็ถือก สามสองก็ถือก
อ่า
หนึ่งสี่
งวดก่อนนั่นนาไปจำบ่ได้
หนึ่งสี่ค่ะ
ถือกตัวไหน
หนึ่งสี่ละ
บ่
อ่า
มันว่าไง
งวดนั้นมันถือเก้าสี่
ถือตัวได้ในงวดก่อนจำบ่ได้
มันถืออยู่ปานนั้นจักสิว่าจังไหน
ซื้อหลายจนจำบ่ได้สั่น
เว้นแต่ละงวด
แต่ว่าเพิ่นซื้อเลขบ่หลายโต
นี่ละคอดีคือซื้อเลขบ่หลายตัว
ครับ ครับ
อ่า
ซื้อบ่หลาย
ซื้อบ่หลายตัวเพราะหยังฮู้จักบ่
ครับ
เฮาบ่มาตามดูเราเลยบ่มีโอกาสได้เปลี่ยนตัวเลขให้เฮาฟัง
อ๋อ เอาครับแม่น้องเบลกับไฮมาสองหางครับผม สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม สามหนึ่ง กับ สามเจ็ด ครับผมสองหางโคโลครับผมตัวที่เน้นคือ สามหนึ่ง ครับชอบมาก เป็นพิเศษแล้ววันนี้มั่นใจหลายกว่างวดที่ผ่านมาอีก
ครับผม
เอา
ขอที่เด็ดแน่ขอที่เด็ดแน่บาดนี้
ว่าอย่างไรล่ะ
ว่าเพื่อนในส่วนของสามหนึ่งนี่ใหญ่มั่นใจคิดว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างใหญ่
เนี่ยเนี่ย
นั่นมันเป็นล่างอยู่
ย่านแม่นเป็นล่าง
โอ้ย่านแม่น
ย่านแม่นเป็น
ย่านแม่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อย่านแม่นเด้อ ครับผมย่านแม่นคือคือว่าลักษณะนี้ยังบ่มั่นใจว่าสิอ่าเน้นบนหรือเน้นล่างอะนะ
สงสัยจะเป็นล่าง
อ่าถ้าพูดเป็นภาษากลางเขาเอิ้นว่าย่านแมนนะครับ
เอาส่งคือครับส่งคืออยู่
เออเอาส่งคือเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็สิรบกวนทั้งส่วนของอ่าแม่น้องเบล
ครับผม
เนาะแม่น้องเบลฝันแม่น หรือว่าแม่น้องเบลจิตสัมผัส
ครับ
เนาะสัมผัสตัวใดออกตัวนั้นอ่าซะบัดนี้ก็สิรบกวนเอี้ยเช้านี้เด้อขอบคุณเอี้ยหลาย ๆ ที่ให้แนวทางตัวเลขงวดวันที่หนึ่งอ่าวันที่สิบหก
สิบหกกันยายน
กันยายนสองห้าหกห้าครับผม
อ้าวผู้ใดถือก็ให้โชคๆมันๆเด้อ
ครับผมอืม
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใหญ่ครับ